เมื่อถึงคราวม้วยใครช่วยเราได้ ต่อให้เหาะหนีขึ้นไปบนสวรรค์ ก็จำต้องพรากลงจากวิมานเพราะยมบาลท่านไม่รับสินบน ถึงคราวตายแน่ยาแก้ไม่มีตายแน่เราหนีกันไปไม่พ้น จะเป็นราชามหาโจรทิ้งกายสกลสู่เชิงตะกอน ขอเจริญพรคุณโยมแม่ชีหลวย และก็ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็จะได้สนทนาธรรม ในเรื่องของความตาย โยมแม่ก็วางมือแนบลำตักก็ได้ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสให้เราท่านทั้งหลายพุทธบริษัท พิจารณา ระลึกนึกถึงความตายทุกลมหายใจ ถ้าเรานั้น คิดถึงความตายบ่อยๆนึกถึงความตายบ่อยๆบางครั้งก็จะทำให้เรานั้นปลดปล่อยละวางในบางสิ่งบางอย่างไปได้ ในบางสิ่งบางอย่างที่เรานั้นพยายามที่จะดิ้นรนขวนขวายตะเกียกตะกาย ฝักใฝ่ เพื่อที่จะ อยากจะได้ในสิ่งนั้นๆแต่ว่าในสิ่งที่เราขวนขวายที่เราฝักใฝ่หามาทั้งชีวิต แต่พอได้มาแล้วสุดท้ายปลายทางถึงคราวตายไปแล้วก็ไม่สามารถนำไปได้ แล้วถ้าเราระลึกนึกถึงความตายทุกลมหายใจ เราก็จะ ประพฤติปฏิบัติชีวิตของเรานั้น อย่างมีค่า แล้วก็ทำเวลาให้มีคุณ ดำเนินชีวิตของเราก็จะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท เราก็จะมองเห็นผู้คนทั้งหลายล้วนแต่เกิดมานั้น ก็มีความตายรออยู่เบื้องหน้า ทุกคนเกิดมาแล้ว ก็มีความ แก่ รออยู่เบื้องหน้าและมีความเจ็บครอบงำแตกต่างกันไป บางคนไม่เจ็บไม่ป่วยก็ถือว่าโชคดีไป บางคนก็ป่วยเบาบางคนก็ป่วยหนัก บางคนป่วยแล้วก็รักษาหายบางคนป่วยแล้วก็รักษาไม่หายก็แล้วแต่วิบากกรรมของแต่ละบุคคลไป แต่ถ้าหากว่าเราระลึกนึกถึงความตายบ่อยๆเราจะเข้าใจชีวิตได้อย่างถี่ถ้วนว่า เมื่อทุกคนนั้นเกิดมาแล้วจะต้องตายทำไมเรานั้นจะต้องไปเกลียด ทำไมเราจะต้องไปโกรธ ความเกลียดความโกรธที่เรา มีกับคนอื่น โกรธเขาก็เหมือนกับเรานั้นเผา ไฟในจิตใจของเราให้เกิดความ เร่าร้อน เราก็พิจารณาเห็นว่าทุกคนเกิดมา อยู่ในโลกใบนี้ก็มีความหมายเท่ากันสุดท้ายปลายทางก็คือความตาย วันนี้จึงมากล่าวเป็นคำกลอนไว้ในเบื้องต้นว่า เมื่อถึงคราวม้วยใครช่วยเราได้ ถามคุณโยมแม่ชีรวยนั่งอยู่ตรงนี้ประพฤติวัดปฏิบัติมา ในภาพพจน์ของความเป็นแม่ชีเดินจงกรมก็เดิน ทั้งคืน นั่งสมาธิก็นั่งสมาธิได้หลายชั่วโมง ปฏิบัติบูชาต่อพระพุทธเจ้า เจตมาภาพได้กล่าวว่าเมื่อถึงคราวมวยใครช่วยเราได้ ก็พูดง่ายๆคือว่าเมื่อถึงคราวตายนี่ใครช่วยเราได้ ตำรวจนี่มีปืนเนี่ยให้มายืนล้อมวงเรายืนอยู่ตรงกลางนี่เขามีปืนมากมายหลายกระบอก ป้องกันไม่ให้พญามัจจุราชมานำร่างกายมานำวิญญาณของเราออกจากร่างกายนี่ ตำรวจสามารถป้องกันได้ไหมแม่
ป้องกันไม่ได้อะค่ะ
ป้องกันไม่ได้
ค่ะ
ตำรวจช่วยได้ไหม
ตำรวจก็ช่วยไม่ได้ค่ะ
ช่วยไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งพญามัจจุราชจะมานำเราไป จะถึงคราวตาย เรามีทหารมีรถถัง ล้อมรอบในตัวของเรา พญามัจจุราชจะเข้ามาได้มาเอาร่างมาเอาจิตวิญญาณของเราไปได้ไหม
เอาไปได้สิคะ
เอาไปได้ใช่ไหม
ค่ะ
ทหารก็ช่วยไม่ได้
ทหารก็ช่วยไม่ได้ค่ะ
ถึงคราวตายตำรวจก็ช่วยไม่ได้
ตำรวจก็ช่วยไม่ได้หรอกค่ะ
หมอที่รักษาเก่งๆเยียวยารักษาคนป่วยหายป่วยหายเจ็บผ่าตัด นะหมอก็มีแต่เก่งๆมากมาย เมื่อถึงคราวที่เราตายหมอช่วยได้ไหมแม่
หมอก็ช่วยไม่ได้ค่ะ
ช่วยไม่ได้
ค่ะ
ครูที่ว่าสอนหนังสือเก่งๆ ปัญญาชาญฉลาดเฉียบแหลมช่วยได้ไหม
ช่วยไม่ได้อะค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านละแม่เขาเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านคนเลือกเขาให้เป็นผู้ใหญ่บ้านช่วยได้ไหม
ช่วยไม่ได้ค่ะ
นายอำเภอช่วยได้ไหมแม่
ช่วยไม่ได้ค่ะ
โอ้แสดงว่าที่กล่าวมาไม่มีใครสามารถช่วยได้เลยถ้าถึงถึงคราวตายเนาะ
ค่ะ
ไม่มีใครสามารถช่วยได้เลยถึงคราวตาย อย่างนั้นแล้วเมื่อถึงคราวตายไม่มีใครสามารถช่วยเราได้ ต่อมีคนมากมายก่ายกองห้อมล้อมอย่างไรก็ตาม เมื่อถึงคราวตายก็ไม่มีใครช่วยได้ ทีนี้พูดถึงพญายมราช เขาเป็นเหมือนกับมนุษย์ไหมแม่คือหมายความว่ามนุษย์เรานี่มันมีการรับสินบน บางทีอยากจะทำงานราชการสอดใต้โต๊ะบ้างบางทีก็มีการยัดติดหนี้กันเอ่อเขาเรียกว่าติดสินบนกันอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่พญามัจจุราชนี่เขามีการ ติดสินบนกันได้ไหม
ไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ได้นะ
ค่ะ
ใครทำกรรมอันใดก็ย่อมได้รับกรรมอันนั้น
ค่ะ
อืมอันนี้ก็ชัดเจนดีเนาะ เอาทีนี้มาพูดถึงเรื่องของความตายแล้วโยมแม่ก็อยากจะมาพูดกันว่าในสังคมปัจจุบันนี้หลายท่านที่ฟังอาตมาก็ตามอาตมาก็ตามแม่ชีหลวยก็ตาม เราได้เห็นความตายแต่ละคนก็มีแต่เรื่องแปลกๆตายก็ตายแบบง่าย
ค่ะ
ๆอย่างที่อาตมาภาพนั้น ก็มีประสบการณ์ครั้งหนึ่งก็ได้ไปแสดงธรรมที่วัดสุทธจินดา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ไปเทศในวันนั้นนะคุณโยมแม่ชีหลวยและท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาก็ถามเจ้าภาพว่าโยม คนตายแกเป็นอะไรตายน้อ โยมเจ้าภาพก็บอกว่าแกเชียร์บอลตาย อาตมาก็สงสัยว่าเอ๊ะเชียร์บอลทำไมต้องตายเขามีแต่สนุกสนานกันเวลาฟุตบอลยิงเข้าใช่ไหมโยมแม่
ค่ะ
เออโยมทำไมแกถึงเชียร์ฟุตบอลตายแกเชียร์แบบไหนถึงเชียร์แล้วทำให้แกตาย โอ้ยตอนแรกแกก็นอนเชียร์บอลดูบอลดีๆนั่นแหละอาจารย์ แต่พอเวลาฟุตบอลยิงเข้าแกดีใจตกดีใจจน ความ ตื่นตระหนกตกใจชนิดแบบดีใจหลายอะเนาะ
ค่ะ
ลืมตัว ฟันปลอม ก็หลุดลงไปในลำคอ ส่งหมอไม่ทันก็ตาย อันนี้ก็แปลกดีนะแม่นะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเรียกว่า เรียกว่าตายแบบแปลกๆนะตายแบบแปลกๆ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่เขาเล่าให้ฟังมาแต่เท็จจริงยังไงอาตมาภาพไม่ทราบแต่ได้ยิน เขาเล่าให้ฟังมาจนจำได้ทุกวันนี้ มีต้นชำฉาอยู่ต้นหนึ่งนะแม่รู้จักต้นชำฉาเนาะ
ค่ะ รู้จักดีค่ะ
ต้นกามปูนั่นแหละ ต้นชำฉานี่ก็ร่มมัน ใหญ่นะแม่นะ
ค่ะ
ต้นชำฉาก็อยู่หน้าโรงเรียนที่หน้าโรงเรียนคนก็มาขายของเต็มเลย บางคนก็ขายลูกชิ้นบางคนก็ขายน้ำอัดลมบางคนก็ขายผลไม้รากไม้บางคนนี่ก็ขายขนมนมเนย มากมายก่ายกองเวลานักเรียนนะจะเข้าโรงเรียนก็ตามออกจากโรงเรียนก็ตามช่วงค่ำนี่คนก็จะไปซื้อของกันมากมายผู้ปกครองก็จะมารอรับ ลูกๆที่หน้าโรงเรียน ต้นจำฉานี้ก็มีคุณประโยชน์แก่ผู้คนทั้งหลายมามากมายหลายสิบปี มาวันนั้นก็บังเอิญเป็นวันเสาร์อาทิตย์ทีนี้ทางวัดนี่เขามีงานพอดีนักเรียนก็หยุดเรียนด้วยเสาร์อาทิตย์แม่
ค่ะ
ทางวัดก็มีงานรู้สึกจะเป็นวันอาทิตย์ชาวบ้านบางส่วนก็ไปช่วยกันกระตุ้มหุ้มห่อช่วยกันในวัดในวา นักเรียนก็หยุดก็ไม่ได้ มีใครมาขายของหน้าต้นจำฉาเนาะ
ค่ะ
ทีนี้โยมคนหนึ่งแกปั่นสำล้อ ปั่นสำล้อ แกก็อาบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยแกก็มา ปั่นสำล้อมาเสร็จแกก็จอดใต้ต้นจำฉาแล้วก็หวีผมปะแป้งแกว่าจะนอนสักงีบหนึ่งมีแรงก็จะได้ปั่นสำล้อหาเงินต่อไป พอแกได้นอนหลับสักงีบหนึ่งลมก็พัดมา วูบเดียวอะแม่ กิ่งต้นจำฉากิ่งนั้นที่มันห้อยไปไกลๆนะ
ค่ะ
หักลงมากระทับลงที่ โยมนอนกับสามล้อก็ตายดูตายแปลกๆถ้าเกิดว่าในวันนั้นเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ วันศุกร์ไม่ใช่วันเสาร์ จะเป็นยังไงนักเรียนตายไม่รู้กี่คนหรือบาดเจ็บก็ว่าเป็นไปได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นี่เหมือนกับว่าสามล้อมารับเคราะห์ เพียงคนเดียว
ค่ะ
ต้นต้นต้นจำฉากิ่งนั้นกิ่งเดียวที่หักลงก็กิ่งใหญ่นะถ้าลองนึกภาพว่าเป็นวันที่นักเรียนเขาเรียนปกติแม่ขาย แม่ค้าขายของตามปกตินะแม่เนาะก็คงจะต้อง
ค่ะ
ล้มตายหรือบาดเจ็บกันมากมายหลายคนนี่ก็ ดูคนเราเวลาจะตายก็ดูแม่แปลกๆเนาะ
ค่ะ
อีกบางคนเนี่ยก็เมา เมาเสร็จก็ เดินลงไป ในบิ่งนาหรือว่าทุ่งนาน้ำก็ไม่ลึกดอกน้ำก็ประมาณนี้แหละจากนี้มาถึงนี้ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ ตีไปสักยี่สิบเซนกว่าๆหรือไม่ถึงสามสิบเซนแกก็ว่าจะไปล้างหน้าล้างตาชำระให้มัน พอได้วะวะว่างๆพอได้มันโปร่งๆสว่างๆที่แกเมานะแม่
ค่ะ
แกก็เดินเซซ้ายเซขวาแล้วก็ไปเจอแม่น้ำที่มันไม่มีกอหญ้าบังมันพอจะกว้างๆแกก็จะ ก้มหัวลงไปว่าจะ น้ำ นะ สลัดน้ำ ใส่หน้าของแกพอจะจุ่มหัวลงไปหัวแกหนักแกคงจะเมามากก็ทิ่มลงไปในน้ำเลยแม่
ค่ะ
พอทิ่มลงไปปั๊บแกก็ ตายเลยยืนตายกับน้ำหัวก็ปักลงไปในน้ำ นี่ก็ตายแปลกๆนะตายแปลกๆอีกโยมคนหนึ่งมาเล่าอาตมาฟังอยู่บ้านนี้แหละนี่อยู่ข้างวัด
ค่ะ
แกบอกว่าแม่ของแกเนี่ยกินกล้วย กับข้าวคนอายุมากก็กินกล้วยกับข้าวกินมะม่วงกับข้าวกินละกอกับข้าวเนาะ
ค่ะ
เออกินกล้วยมามากมายหลายปีก็ไม่เห็นเป็นไรวันนั้นมาจักแกกินยังไงกินอาจจะเร่งไปหรือเปล่านะแม่นะ
ค่ะ
กินเร่งเกินไป แกก็กินกล้วยเสร็จแล้วกล้วยก็ไปติดลำคอ ก็ส่งไปหาหมอไม่ทันตายกลางทางแม่นี่ก็ดูอะตายก็ตาย
ค่ะ
ง่ายๆตายแปลกๆโยมแม่มีเรื่องเล่าไหมเรื่องอย่างนี้เอาลองเล่าให้ฟังดู
มีค่ะ
อ่าลองว่ามาดู
คนที่บ้านน่ะเขาเดินไปบ้านตะกาดน่ะ บ้าน บ้านแม่ชีเป็นบ้านโคกอะ
อ่าเดินเดินเดินถนนหรือเดินอะไร
เดอะ สมัยก่อนนี่ถนนมันเดินไปตามคันนาเดิน
เดินตามหัวคันนา
ค่ะ เดิน เดินลัดทางไปอะ
เดินเดินกี่คน
สองคนหลานกับอาเขาอะ
สองคน หลานกับอาใครเดินก่อน
หลานเดินก่อน แล้วก็
หลานเดินก่อนอาเดินทีหลัง
อาเดินหลัง เขา
อ่า
ไปเขามีธุระอะ
เดินคุยกันใช่ไหม
ทีนี้เขาก็คุยกันไป ท พอได้ยินเสียงอาเขาเงียบ หลานเขาหันหลังมา อาเขานั่ง นั่งอยู่ในพื้นน่ะ ตายแล้ว
เออเขาเขาล้มหรือเปล่าหรือนั่งเฉยๆ
สงสัยตายแล้วล่ะมั้ง ถึงได้ลงอะ
ไม่ที่ว่า หลานหันมานี่เห็นเขานั่ง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้หัวคว่ำลงไป ล้มลงกับพื้น
ก็ไม่ได้ถามว่าล้มลงกับพื้นหรือไง ได้ยินว่า มองมาเห็น เห็นหมูบอยู่ก็ตายอะ
ไม่ใช่นอนอาจจะหมอบลงไปกับพื้นหรือเปล่าแม่เนาะ
ใช่แหละอาจจะ
อาจจะต้องล้มไปแล้วก็เมาหรือเปล่าแม่
ไม่ได้เมา คนนี้ไม่กินเหล้าอะ
ไม่กินเหล้าเลย
ค่ะ คนนี้ไม่เคยกินเหล้าอะ
อืม
แล้วก็คนดีด้วย นิสัยดีด้วยคนนี้
เอ๊ะถ้าปกติล้มก็ไม่น่าจะเป็นไรมากขนาดนี้นะไม่น่าตายเนาะ
มัน ชาวบ้านเขาบอกว่าตาย ตายเดิน ๆ นั่นแหละ เดินไปมันก็ ก็ขาดใจตายแล้วมันถึงได้ลง เขาว่างี้
ขาดใจตายแล้วมันเป็นกระแดดร้อนเกินไปหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้
กลางคืนน่ะแบบ
โอ้กลางคืนนี่
กลางคืนมันจะมืดแล้วอะ มันประมาณ
ไม่ใช่ถูกงูเงี้ยวเขี้ยวขอจิกไหมไปตรวจดู
ไม่ ไอ้คนเดินก่อนทำไมไม่เหยียบเรา
อ่าไปตรวจดูก็ไม่มี
ไม่ ไม่ได้ตรวจดอกสมัยก่อนนี้
ไม่มี สมัยก่อนนี้แต่โดยสรุปแล้วคือ แกคงจะล้ม หรือเปล่าเนาะ
คนอื่นเขาบอกว่ามัน คนเดินคุยกันไปแล้วเสียงเงียบนะ เพราะว่าเขาตายแล้วเขาว่างี้
อืม
เขาตายแบบเดิน ๆ เขาว่างี้
อืม
ก็หลานได้ยินเสียงเงียบไม่เห็นคุยตอบมอง มองหลบมาข้างหลัง เห็นหมบอยู่แล้ว
เออ
จับดูก็ตายแล้วว่างั้น
เออนี่ก็แสดงให้เห็นว่า
ค่ะ
มีมากมายหลายเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อาตมาภาพได้ยินมาโยมมีโยมคนหนึ่งแกใส่บาตร แกก็แต่งตัวอย่างสวยเลย พอใส่บาตรเสร็จ นะหลวงพ่อก็บิณฑบาตหลวงพ่อก็ทักว่าโยม แม่วันนี้แต่งตัวสวยงามเนาะจะไปเที่ยวไหนล่ะนี่ โอ้ยไม่ได้ไปเที่ยวไหนดอกหลวงพ่อ ที่แต่งตัวนี่ก็ลูกเขาซื้อมาให้ เขามาจากกรุงเทพเขาก็ซื้อมาให้คันจะไม่ใส่ก็เดี๋ยวก็จะน้อยเนื้อต่ำใจอ่ะนะก็เลยใส่ให้ลูกเขาเห็น
ค่ะ
เดี๋ยวลูกกลับกรุงเทพก็ไม่ได้ใส่ดอกก็ใส่ชุดเดิมๆนั่นแหละใส่เขาเห็นจักหน่อยให้เขาชื่นใจเขาอุตส่าห์ซื้อมาให้ พอที่หลวงพ่อบิณฑบาตเสร็จก็เดินกลับไปวัดแม่
ค่ะ
ยังไม่ทัน ขึ้นกุฏิเลยข้างหลังก็วิ่งตามมาตัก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 หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อหันมามีอะไรโยม โยมแม่ใหญ่ตายแล้วอ่ะตายยังไงเราก็ใส่บาตรฉันเมื่อกี้นี่ก็ใส่บาตรหลวงพ่อเสร็จแล้วเข้าไปในห้องน้ำแกก็ลื่นล้ม หัวฟาดพื้นตายแม่ ดูว่าคนเราก็จะตายก็ตายแป๊บเดียวนะความตายมีโยมหนึ่งที่โคราชเรา
ค่ะ ค่ะ
แกก็นั่งอย่างนี้แหละมีงานศพ ทีนี้แกก็ มีกระป๋องเครื่องดื่มเนาะแต่ไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรดอกแต่ก็เป็น
ค่ะ
ของไม่ดีนั่นแหละ
ค่ะ
ดื่ม นะเป็นแอลกอฮอล์แต่พูดง่ายๆนะแม่นะ
ค่ะ
แกก็นั่ง ดื่มแล้วแกก็นั่งเฉยปกติเขาก็ว่าแกดื่มเกือบทุกวัน นะวันละกระป๋อง
ค่ะ
แต่วันนั้นอยู่ๆก็ ดื่มได้นิดเดียวแกก็วูบลงไปเลยแม่นี่ก็หมอตรวจชัดเจนว่าเป็น ความดันสูง
ค่ะ
นะอยู่ๆก็ล้มลงง่ายๆตายง่ายก็เห็นหน้ากันดีๆอย่างโยมพี่สาวของอาตมาก็เหมือนกันตอนเย็นก็ยิ้มคุยกันตอนเช้ามาแกก็ตาย นอนหลับตายไปง่ายๆแม่เนี่ย
ค่ะ
ความตายมันตายง่ายๆเนาะ
ค่ะ
อย่างนั้นก็ ถึงจะมีเงินทองกองแก้วขนาดไหนก็ตามแม่มีเงินสักหมื่นล้านพันล้านมี เราไปยัดเยียดพญามัจจุราชได้ไหมแม่ว่าอย่าเพิ่งเอาฉันไปเลยฉันยังมีลูกมีเต้ายังห่วงยังจะต้องอยู่ในโลกใบนี้ขออยู่ในโลกใบนี้อีกสักพักหนึ่งคนได้ไหมฉันจะให้เงินแกให้เงิน โยมทูตสัก พันล้านหมื่นล้านได้ไหมแม่ได้ไหม
ไม่ได้หรอกค่ะ
เราไม่ได้นี่แม่
ไม่ได้หรอกค่ะ
แม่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 รู้ได้ยังไง
ก็เห็นแต่ใครก็ตายตายตายรวยเท่าไหร่ก็ตายนี่ค่ะ
นี่คนรวยก็ตายเนาะ
ใช่ที่
โอ้แสดงว่าเขามีเงิน ก็ไม่มีประโยชน์
ไม่หรอกค่ะ
พอเวลาเขาตายก็ไม่มีประโยชน์นะมีประโยชน์แต่ตอนมีชีวิต
ใช่
พอตายไปแล้วก็เขาก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินไป ยื่นให้กับพญามัจจุราชร้องขอชีวิตอ่อนวอนไม่ได้นะแม่เนาะ
ไม่ได้หรอกค่ะ
อืมต่อให้มีเงินขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะ ซื้อความตายได้ว่าให้ตัวเองนั้น
ค่ะ
นะได้มีชีวิตอยู่ไปอีกหน่อยนึงหรือว่าซื้อความตายจากพญามัจจุราชก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้เพราะเห็นคนรวยก็ตายกันเยอะเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอออ่าต่อไปได้กล่าวต่อไปว่า ถึงคราวตายแน่ยาแก้ไม่มีตายแน่เราหนีกันไปไม่พ้นจะเป็นราชามหาโจรทิ้งกายสกลสู่เชิงตะกอน ถึงคราวตายแน่ยาแก้ไม่มี เอ๊แม่มันมียารักษาความตายไหมแม่
ไม่มีหรอกค่ะ
แต่ยารักษาพวกเบาหวานพวกโรคมากมายหลายๆโรคนี่ยังพอมีอยู่เนาะ
ค่ะ
โรคมะเร็งบางคนเขากินยาสมุนไพรก็หายกินโรงพยาบาลทำตามที่หมอสั่งเขาก็หายเยอะแยะนะแม่นะ
ค่ะ
โรคเบาหวานเขาก็ยังหายกันก็มี โรคเกาโรคอะไรต่างๆยา สมุนไพรบ้างยาโรงพยาบาลบ้างเขาก็หายกันก็มีสมัยเก่าสมัยก่อนเขาก็รักษาสมุนไพรก็หายกัน ไอ้ยารักษาความตายไม่มีเลยนี่แม่
ไม่มีหรอกค่ะ ไม่ปรากฏเห็นหรอกค่ะ
ไม่มีเลยเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่แม่เกิดมานี่แม่เคยเห็นพ่อแม่เล่าให้ฟังไหมว่ามีต้นยาสมุนไพรต้นนี้เนื้อกินแล้วไม่ตายพ่อแม่เคยเล่าให้ฟังไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเนาะ
ค่ะ
อ้าวแสดงว่าเมื่อถึงคราวตายแน่ยาแก้ไม่มีตายแน่เราหนีกันไปไม่พ้นอย่างนั้นเราทุกคนก็ไม่สามารถหนีความตายไปได้เลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จะเป็นราชามหาโจร ทิ้งกายสกลสู่เชิงตะกอนโอ้จะยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยมสูงเทียมฟ้าหรือมีค่าเพียงดินสิ้นความหมายไพร่พอดีมีจนชนหญิงชายต้องล้มตายทั้งผองสู่กองฟอนไม่เลือกชั้นวรรณะเป็น นะคน ร่ำคนรวยคนสวยคนขี้เรคนขาหักขาเคตีนเปมือแปงง่อยเปี้ยเสียขาตายกันหมดทีเดียวนะแม่เนาะ
ค่ะ
ไม่มีใครสามารถที่จะรอดพ้นจากความตายไปได้แล้วก็ เมื่อความตายมาถึงต่อมีคนมาห้อมล้อมเรามากมายขนาดไหนก็ตามก็ไม่สามารถที่จะ หนีความตายพ้นไปได้แม่เนาะ
ค่ะ
เอออยู่ที่ว่าเราจะตายด้วยอาการอย่างไรตายที่ไหนตายตายแบบไหนตายด้วยโรคอะไรนะโยมแม่เนาะตายกลางวันหรือว่าตายกลางคืนตายข้างขึ้นหรือว่าตายข้างแรมอย่างนั้นท่านทั้งหลายก็
ค่ะ
ดำเนินชีวิตของเราด้วยความไม่ประมาทนะวันนี้ก็สนทนาธรรมกัน เรื่องของความตาย นะเราพูดถึงความตายบ่อยๆก็จะทำให้เราได้มีสติดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร
จ้า